เดี๋ยวนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็พี่โนมาเล่นด้วยนะฮะ มาตัดหญ้าให้วัวครับ นะฮะ อ้าว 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 โอ้ยตายแล้ว ลงไปยังนะขึ้นมาเร็ว ปึ๊บ <laughs> หญ้าก็ได้เยอะนะฮะ ไม่รู้ว่าออกมาได้ยังไงนะฮะตัวนี้นะครับ อ้าว อ้าว
ถ้าปติกเด้อหอบเอานะหอบแล้ว แสดงนะ
สองดูนะฮะว่า มีใครตามมานะครับ นะกองหญ้านะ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  เมื่อเช้าก็ผมมาตัดรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะฮะ แดดไม่ออกนะครึ้มทั้งวันนะฮะ ฝนก็ตกไม่แรงนะรินนะครับ มานี่แล้ว ผมก็มาเอาหญ้านะครับ กลัวสุนัขบ้านโน้นไล่กัดนะฮะเดี๋ยวผมตามไปก่อน นะครับ สงสัยน่าจะกลับยากวันนี้นะฮะ ได้ออกมาเว้นนะครับ นานๆทีจะได้ออกมานะแล้วเจอผมด้วยนะครับ เอาอีกแล้วเอาทุกกองเลยนะฮะแล้วผมก็จะจับนะฮะ เหลียวมามองนะฮะ กลัวมันตามไปด้วยนะครับ ไม้มะเขือพี่ปานก็เก็บไว้นะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่าเราก็จะ ทำการหว่านข้าวนะครับตรงนี้นะฮะหญ้ารกมากนะครับ ก็จะให้รถไถมาไถหนึ่งรอบนะฮะ รอให้หญ้าตายแล้วก็ หว่านนะฮะหว่านข้าวนะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่มานะฮะ ตรงนี้นะครับ เราไปดูหัวมันของลูกสี ดีกว่านะฮะ ว่าหัวใหญ่ไหมนะ สูงก็ น่าจะ2 เมตร 2 เมตร 50นะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ขี้ไก่นะฮะกับ15นะสูตร15นะครับแล้วก็ ลงพื้นนะฮะ อันนี้เป็นมันเหลือง นะครับ หัวก็ไม่ใหญ่นะฮะ พอได้นะฮะ ดูข้างล่างนะครับ เราก็จะเอาประมาณนี้ นะ ใหญ่ไหมนะครับ3 นิ้ว นะครับ ใหญ่กว่า3 นิ้วผมอีกนะฮะดู นะก็ไม่ใหญ่ทุกหัวนะครับ ก็ผลผลิตก็จะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะฮะ เอา เอา อย่ามาตามไอ้แล้วไอ้บ่ตามไปวะ หืม ท่อนใหญ่นะครับ ถ้าตัดปลูกก็น่าจะประมาณ4ท่อนได้นะครับ เพราะว่า ถึงใกล้ยอดนะฮะ ลำอ่อนนะครับ อ่อนมากนะครับก็ปลูกไปโดนแดดก็เขาก็จะตาย นะแห้งเหี่ยว นะสู้ลำเก๋ๆไม่ได้นะครับ เพราะเขาจะทนแดดนะฮะ แล้วก็มีน้ำเยอะด้วยนะฮะ ถ้าข้างนอกไหม้ข้างในก็น้ำมันก็จะแห้งนะฮะเขาก็จะไม่แตกยอดออกมานะครับ นี่นะฮะคือสาเหตุที่ว่ามันสำปะหลัง ทำไม ถึงไม่ออกนะครับ เพราะน้ำข้างในของเขา แห้งนะครับ ลำอ่อนก็ ทิ้งนะฮะ ถ้าเยอะนะฮะคิดว่าพอที่เราเอามานะฮะที่จะปลูกในสวนนะครับ เราเอามาให้พอนะครับ ถ้าไม่พอก็มันช่วงนี้ก็ ราคาก็แพงมากนะฮะช่วงนี้ มันค่อนข้างอาจตายเยอะมากนะครับค่อนข้างจะ ไม่สมบูรณ์นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็หยุดงานนะครับ เพราะว่าจบไปแล้วนะฮะที่สวนปาล์มใกล้บ้าน นะครับ สวนปาล์มอยู่คนละฝั่งกับ บ้านพี่นานะครับ ก็ไปทำแท่งน้ำนะฮะ แท่งน้ำ สูงก็ประมาณ 4-5 เมตรนะฮะ ก็ผมก็ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตเก็บหญ้าให้วัวก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ